ตั้งค่าภาพยังไงให้สดเหมือนผมสอนวิธีการตั้งค่าให้สดเหมือนผมนะครับ ก็วิธีแรกก็คือผมจะเล่นที่ภาพ 1,700 นะครับ แล้วก็ขั้นสูงอ่ะผมจะปรับ FOV ที่ 90 แล้วก็ Ultra แค่ระยะการมองเห็นที่เหลือจะเป็นต่ำมากหมดเลย ผมอ่ะจะใช้เป็นโปรแกรมของทาง NVIDIA นะครับ วิธีการกดขึ้นมาง่ายๆ ก็คือ Alternate Z ครับ หรือจะไปที่หน้าตั้งภาพเลยก็คือ Alternate F3 ครับ เนี่ยกดเข้าไปเลยครับ มันจะมี 3 ช่องนะครับ ก็คือเราสามารถปรับเป็นฟิลเตอร์ของโปรไฟล์แต่ละตัวได้ครับ ซึ่งผมจะปรับภาพสดของ PUBG ไว้จะเป็นตรงกลางช่องที่ 2 นะครับ เพื่อนๆวิธีการปรับนะครับ เพื่อนๆต้องกดที่ลูกศรไอ้นั่นนะครับ ลูกศรลงเห็นไหมครับ ตรงนี้ต้องกดอย่างนี้เท่านั้น แล้วเพื่อนๆสามารถปรับตามผมได้เลยครับ บางช่องอ่ะมันไม่สามารถปรับได้ครับ เพื่อนๆสามารถมาปรับดูตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ จริงๆไม่ต้องปรับเหมือนผมก็ได้แบบ ของผมอ่ะมันจะออกไปทางเหลืองๆสดๆซะเป็นส่วนใหญ่ <laughs> ภาพแม่งเหลืองมากเลย แต่ผมถนัดแบบนี้เพราะผมเล่นแบบนี้มานานแล้ว บางคนที่แบบไม่ถนัดอาจจะแบบว่ามันเหลืองไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ภาพมันจะสดๆครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันฟิลเตอร์อะไรต่างๆอีกค่อนข้างเยอะเลยครับในโปรแกรมอ่ะ จริงๆเพื่อนๆสามารถตั้งโปรไฟล์หนึ่งเป็นทดลองก็ได้ครับ ผมก็จะทดลองแบบเยอะมาก จะเห็นว่าโปรไฟล์ผมมีอยู่3อันเลย ก็มีสำหรับดูหนังเล่นเกมอื่นก็มีครับ ถ้า PUBG ผมจะใช้เป็นช่อง2 ก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่าปรับแล้วไม่ชอบเพื่อนๆสามารถไปกดเอาออกได้นะครับ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมง่ายๆนะครับแค่กดลิงก์ Shopee ด้านล่างก่อนสั่งซื้อสินค้า
ก็ เอาออกอาจจะเป็นช่อง none ครับช่องแรกเนี่ยครับ เพื่อนๆดูความแตกต่างครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนครับ
คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับแต่ช่วยให้ผมได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ Pro playerเขาใช้อะไรกันขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการรับชมขอบพระคุณจริงๆครับ
กับการเปิดหรือไม่เปิด ก็ลองปรับดูกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะชอบ เผื่อ PUBG มันจะได้มืดมนเหมือนเมื่อก่อน